สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับผมคลิปนี้นะอยู่กับ Civic FD 1.8 นะครับก็อีกหนึ่งปัญหาที่เจอกันบ่อยเลยนะครับสำหรับอาการเกียร์กระตุกเกียร์กระชากนะครับเวลาเปลี่ยนเกียร์หรือเข้าเกียร์เนี่ยนะในรถเกียร์ออโต้นะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับเราก็จะเพ่งไปที่เกียร์นะครับเกียร์มีปัญหาเกียร์เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานของมันนะครับตาม step นะครับเราก็จะทำการตรวจสอบพวกแท่นเครื่องก่อนนะครับถ้าแท่นเครื่องมันทรุดเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์นะครับมันก็จะมีสั่นกระตุกได้นะหรือรถใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตัวกรองเกียร์เลยนะครับนะก็ให้ลองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กรองเกียร์ดูก่อนนะครับหรือ step ถัดไปนะครับก็ให้เติมสารเสริมเกียร์นะครับนะเป็นน้ำมันเกียร์แบบสูตรพิเศษนะครับเติมเพิ่มเข้าไปนะสมาชิกหลายๆท่านที่ลองใช้นะครับก็บอกว่ามันได้ผลดีนะครับอาการกระตุกน้อยลงนะครับ step ถัดไปนะก็อีกหนึ่งสาเหตุก็คือชุด solenoid เกียร์ตรงนี้นะครับนะ ก็ลองถอดพวก solenoid ออกมาล้างเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนซีลเปลี่ยน O-ring นะครับจุดนี้ก็มีสมาชิกลองทำนะครับแล้วมันก็ให้ผลดีขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยครับก็ลองไล่ไปตาม step เนี่ยนะครับแต่ถ้าใครไล่มาหมดแล้วนะแล้วอาการมันยังไม่หายนะครับ step ท้ายนะครับก็คงต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับหรือยกเกียร์ออกมา overhaul กันใหม่นะครับแต่ที่ผมหาข้อมูลนะครับยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือตัว Speed Sensor นะครับนะก็มีสมาชิกในกลุ่ม Civic Club นะครับมีอาการเกียร์กระตุกเกียร์กระชากนะแล้วก็ลองเปลี่ยนตัว Speed Sensor นะครับปรากฏว่าอาการหายนะครับดังนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาลองถอดตัว Speed Sensor ออกมาให้ดูกันนะครับสำหรับรถคันนี้ไม่มีอาการนะครับจะเป็นการถอดออกมาเพื่อให้ดูวิธีการถอดเปลี่ยนเฉยๆนะครับโอเคเราไปลุยกันเลย ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราถอดชุดหม้อกรองอากาศตรงนี้ออกก่อนนะครับ บีบปลดสาย Air 4นะครับ นี่ ปลดนะครับ เอาชุดนี้ออกนี่ครับเจอกรองอากาศเอาออกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับปลดคลิปรัดท่อตรงนี้นะครับคลายน็อตยึดท่อตรงนี้ออกนะครับนะแล้วก็ถอดน็อตเบอร์10 1ตัว2ตัวตรงนี้นะครับปลดท่อตรงนี้ออกนะครับแล้วมาขยับตัวกรองตรงนี้ออกกันนะครับตะแคงแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับออกแบบนี้นะครับ โอเค มาดูตำแหน่งเจ้า Speed Sensor กันนะครับมันจะมีอยู่2ตัวนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Counter Shaft นะครับเป็นตัว Output นะครับส่วนอีกตัวอยู่ตรงไหนวะนี่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว Main Shaft นะครับเป็นตัว Input นะครับ นี่มี2ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดออกมานะครับนะที่ถอดนะครับก็มีน็อตยึดอยู่1ตัวนะครับเป็นเบอร์10นะครับนะ แล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับเดี๋ยวก่อนถอดเดี๋ยวผมทำความสะอาดบริเวณนี้ก่อนนะครับที่ถอดนะครับก็เดี๋ยวปลดปลั๊กก่อนนะครับบีบแล้วดึงออกนะ ปึ๊บนี่ ระวังปลั๊กแตกด้วยนะอันนี้รอดอยู่นะครับ ต่อไปนะครับน็อตยึดเบอร์10นะครับตรงนี้ ก็ถอดได้เลยนะ นี่เอา ตอนนี้เซ็นเซอร์ก็จะขยับได้นะครับค่อยๆขยับไปขยับมานะครับขยับแล้วก็ดึงออกเนี่ยปึ๊บ โอเค นี่ดึงออกมาตรงๆแบบนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ นะ อีกตัวนะครับเอาออกเหมือนกันเลยนะครับก็บีบปลดปลั๊กออกนะครับเอาน็อตออกนะตรงนี้ นี่ โอเค นี่ หลุดแล้วนะครับนะอันนี้จะตัวสั้นนะครับผมโอเค เนี่ยครับตัว Speed Sensor นะครับทั้ง2ตัวนะตัวยาวเป็นฝั่ง Counter Shaft นะครับเป็นตัว Output ส่วนตัวสั้นเนี่ยเป็น Main Shaft Input นะครับหน้าที่ของเขาคร่าวๆนะครับก็จะทำการวัดความเร็วพวก torque พวกเพลาในระบบเกียร์เนี่ยครับแล้วก็ส่งข้อมูลไปที่กล่อง ECU กล่อง ECU ก็จะใช้ข้อมูลในการประมวลผลนะครับในการคำนวณการเปลี่ยนเกียร์นะครับดังนั้นถ้าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันเสื่อมนะครับมันก็จะส่งผลต่อการทำงานของรถเรานะครับถ้าของใหม่เบิกศูนย์นะครับตัวยาวเนี่ย 1,300 บาทตัวสั้นเนี่ย 1,500 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อมือสองนะครับคู่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 700-800 นะครับนะเนี่ยครับสองตัวนี้นะครับสมาชิกใน Civic Club เขาก็เปลี่ยนยกคู่เลยนะครับแล้วปรากฏว่าอาการเกียร์กระตุกเกียร์กระชากมันหายนะครับส่วนวิธีประกอบกลับนะครับก็ตามขั้นตอนเดิมเลยนะครับใส่เข้าไปรูเดิมเลยนะครับอย่าใส่สลับตัวนะครับผมมันสั้นกับยาวไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตอนถอดออกมาเนี่ยไม่มีน้ำมันเกียร์ไหลนะครับนะดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปละนะครับนี่ครับเสียบป้ายครับ นี่ ครับใส่น็อตเสียบปลั๊กนะครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมนะทั้งสองตัว ที่เหลือก็ประกอบชุดกรองอากาศกลับเข้าไป นะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่สมาชิกใน Civic Club เจอแล้วก็ลองแก้ปัญหาแล้วก็มันได้ผลนะครับเอามาแชร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาชิกด้วยนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับให้เราลองก่อนนะครับก่อนที่จะจบด้วยงานใหญ่นะครับก็คือ overhaul เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์นะครับหรือใครมีจุดไหนแนะนำเพิ่มเติมกันได้เต็มที่เลยนะครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Tik Pluak Daeng โฮมกาลาดมีแจกของรางวัลกันเรื่อยๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ Yes.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.